ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card นะในหัวข้อความลับที่เขาไม่บอกคุณ อะไรกันนะที่เขาแอบปิดบังซ่อนเร้น ความรู้สึกนึกคิดอะไรที่ไม่ยอมบอกคุณ แอบงุบงิบตังคุณไปไว้ที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำหรับคนที่จะเข้ามาอ่านไพ่วันนี้นะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาปิดบังซ่อนเร้นคุณไว้ อะไรที่เขาไม่ยอมแน่ๆให้คุณรับรู้นะคะ เราจะลองมาคลิกด้วยการอ่านไพ่นะคะ มีไพ่ทั้งหมด 4 กอง ตุ๊กตา 4 ตัวเช่นเคยนะคะ ทำสมาธิก่อนทุกครั้ง นึกถึงคนที่แอบปิดบังซ่อนเร้นความลับกับคุณเอาไว้ ว่าเขานั้นมีอะไรที่ไม่ยอมบอกไม่ยอมเอ่ยปากกับคุณสักทีนะคะ ว่าตุ๊กตากองไหนนั้นจะให้คำตอบกับคุณได้ชัดเจนมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้วก็คลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เช่นเคย แล้วก็มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินไม่ฟินจิกหมอนมากจนเกินไป อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นพลังงานกลุ่ม มันอาจจะมีคำบางคำที่พอจะ guideline เป็นประโยชน์ให้กับคุณได้บ้างไม่มากก็น้อยนะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ Facebook MinervaTarot ได้นะคะ ส่วนใครที่สับสนวุ่นวายใจไม่สบายใจทุกข์ใจ อยากจะรับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหา เรื่องราวต่างๆที่คุณนั้นตัดสินใจไม่ได้ในชีวิตก็สามารถที่จะทักทายกันมาได้เช่นเดียวกันใน Facebook MinervaTarot ค่ะ และก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ การกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ รวมทั้งคอมเมนต์พูดคุยกันมา แล้วก็ใครที่อยากจะได้ pick a card หัวข้อไหนก็สามารถเสนอแนะบอกกันมาได้นะจ๊ะ เราก็ยินดีจะจัดให้นะคะ แล้วก็ใครที่เลือกไพ่ได้แล้วนะ ก็คลิกไปดูที่คำตอบกันเลยว่า ความลับที่เขาไม่ยอมบอกนั้นมันจะเป็นเรื่องราวของอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะสำหรับหัวข้อความลับที่เขาไม่บอกคุณสำหรับคนกองที่1นะคะ คนที่คุณคิดอยู่นั้นเขามีความลับบางอย่างเรื่องราวบางเรื่อง ซึ่งไม่ยอมเปิดเผยใจให้กับคุณได้รู้ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มันก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรกเลย โอ้โห เรียกได้ว่าเขานั้นแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่านะ จริงๆเราไม่น่าจะใช่คำว่าแอบชอบนะ มันเหมือนกับเป็น การกระทำลงไปแล้วอะมันมีบางอย่างที่เขารู้สึก ปรารถนาในตัวคุณนะคะ รู้สึกชื่นชอบ รู้สึกว่าคลิกกับคุณมากๆนะ รู้สึกอยากจะมอบถ้วย2ถ้วยนี้ให้กับคุณ อยากจะแลกจอกกันเลยนะคะ อารมณ์เหมือนแบบอยากจะคิดกับคุณไปจนถึงวันที่เราทั้งคู่นั้นได้มีกันและกันนะคะ เขามีความรู้สึกรัก รู้สึกใคร่ รู้สึกปรารถนาในตัวคุณ มีไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยนะ อารมณ์แบบว่าอาจจะคิดไปถึงขั้นแบบว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรประมาณนั้นแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไปนะชีวิตรักของเรา หรือว่าความจริงแล้วอะค่ะลึกๆ เขามีความรู้สึกว่าอาจจะคิดถึงกับคุณไปถึงขั้นแบบแต่งงานมีครอบครัว มีงานแต่งเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เรียกว่ามโนไปไกล อารมณ์แบบว่าความคิดมันไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าปัจจุบันของเขานั้นมันยังเป็นอะไรที่ยังไม่คืบหน้าเลยนะ อารมณ์แบบ8เหรียญขึ้นมายังนิ่งๆอยู่เลย ยังไม่เดินหน้าไปไหนมาไหน ยังไม่ได้ไปอย่างที่เขาต้องการอย่างที่เขาคิดเอาไว้ มันมีไพ่High Priestess นะ ก็คือแบบราชินีพระจันทร์ในใจเขาลึกๆมันมีความสับสนบางอย่าง มีความรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกอยากที่จะครอบครอง อยากที่จะปรารถนาในตัวคุณ เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถที่จะพูดออกมาได้ บางทีเขาไม่ได้เป็นคนที่มีความกล้าหาญหรือว่าอะไรมากนักนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บปวดหรือว่าบางทีเขาหรือคุณนะอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วมันมีอารมณ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนต้องตัดขาดตัดใจออกจากกันด้วยไพ่หนึ่งดาบนะคะ เรียกได้ว่ามันไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์กันในรูปแบบคนรักที่ชัดเจนได้ มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอ่ยปากบอกคุณได้นะคะว่าความจริงแล้วเขานั้นปรารถนาในตัวคุณมากมายแค่ไหน เพียงแค่มันมีเส้นกั้นบางๆที่เกี่ยวกับกรอบของศีลธรรมจรรยาหรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่ตัดสินใจแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะเอ่ยปากบอกไป บางทีเขาอาจจะแป๊กหรือคุณอาจจะมีคนที่รักอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบเขาเลยก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่ชั่งใจดูแล้วนะคะ กับไพ่ Justice เนี่ย เขารู้สึกว่าการที่ไม่พูดออกไปมันอาจจะดีสักกว่า บางทีการแอบชอบอยู่ลับๆ แบบราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นคนเบื้องหลัง ไม่ได้เอ่ยปากออกมา มันอาจจะดีกับเขาแล้วก็คุณมากกว่าก็ได้นะคะ บางทีเขาก็ รู้สึกถึงความแบบปรารถนามากๆเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ หรือบางครั้งเขาอาจจะคิดถึงคุณค่อนข้างจะบ่อยเลยนะ มีความรู้สึกชอบ รู้สึกหลงใหล รู้สึกอยากได้อะคนคนนี้มันโดนมันใช่ แต่ว่าก็ต้องเก็บกดความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้นะคะ ไพ่สเตงขึ้นแบบว่าไม่บอกน่าจะดีกว่า มันดูไม่ค่อยเหมาะ ไม่ค่อยควร เขาหรือคุณอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว มันอาจจะไม่เหมาะที่จะไปทำร้ายจิตใจใคร หรือคุณเองเป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ได้เปิดใจให้กับเขาก็ได้นะ เขาก็เลยรู้สึกว่าการแบบยอมตัดใจออกไปมันดีกว่าการที่จะอยู่แบบที่ ไม่มีความสำคัญในชีวิตของคุณ เพราะงั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้มันเลยเป็นความลับลึกๆที่เขาเก็บแล้วฝังมันเอาไว้ในใจนะคะ ไม่ยอมบอกไม่ยอมแสดงออกมา ไม่ว่ามันจะล้นใจมากแค่ไหนก็ตามทีนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่มันแบบชัดเจนในเรื่องของความรักมากจริงๆนะสำหรับคนกองเนี้ย แล้วมันก็มี Devil ขึ้นอีกอะก็คือไม่ได้รักแค่แบบพี่น้องนะจ๊ะ แต่อารมณ์แบบไปถึงแบบขั้นมีครอบครัวแต่งงานมีลูกกันเลยทีเดียว อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ยังไงมันก็เป็นการอ่านพลังงานกลุ่มนะคะ มันก็ยังไม่ได้บอกถึงอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราอ่านแค่เรื่องของความลับที่เขาไม่ได้บอก ว่ามันเป็นเรื่องไหนเรื่องอะไรยังไง สำหรับใครที่อยากจะทราบในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขาก็รอติดตามชมไพ่ pick a card ไปในตอนหน้าๆนะคะ มีการขายของไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงนะคะ ก็อย่าอินมากจนเกินไปนะ เพราะว่านี่มันอาจจะเป็นการ guideline บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมด ถ้าหากต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ Facebook MinervaTarot นะคะ และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ การกด Like กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมทั้งการคอมเมนต์พูดคุยและการแจกหัวข้อที่คุณอยากจะให้แม่หมออ่านให้ฟังนะคะ ก็สามารถทำมาได้เช่นเดียวกันนะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2ในหัวข้อความลับที่เขาไม่บอกคุณนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็เราจะมาส่องกันดูนะว่าความลับอะไรที่เขานั้นไม่ยอมบอกคุณไม่ยอมเปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนี่ยมองว่าเขาน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี passion อะไรบางอย่างนะ เขารู้สึกว่ามันมีเรื่องราวบางเรื่องนะคะ ที่เขายังคงรอคอยอย่างใจจดใจจ่อยังคงคาดหวังยังคงเฝ้าฝันอยากจะได้นะคะ มีบางสิ่งที่เขานั้นก็ไม่ได้เปิดเผยออกมา เขายังคงนิ่งเฉย ยังคงทำตัวเรื่อยๆ เหมือนไม่มีอะไร ยังแกล้งทำเป็นมีความสุข ใช้ชีวิตแฮปปี้หลั่นล้านะคะ อารมณ์แบบบางคนอาจจะเป็นคนโสดเนาะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ไม่ค่อยที่จะจริงจังกับใคร ไม่ค่อยที่จะสานสัมพันธ์กับใครให้ชัดเจน เป็นคนที่ทำตัวเหมือน The Magician นะคะ เป็นนักมายากล เป็นผู้วิเศษนะคะ ที่เที่ยวเสกให้คนอื่นชอบคนอื่นรักตัวเอง แต่เขานั้นยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจกับใครเลย ทั้งหมดนี้เป็นแค่เพื่อนนะจ๊ะ กัลยาณมิตรล้วนๆ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจกับใคร อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นไม่จริงใจ แต่ว่าจริงใจในรูปแบบของเพื่อน การ make friend นะคะ การแบบมีความสุขค่ะ แฮปปี้หลั่นล้า มามาหายหาย ส่องส่องคุยคุยไป สะสมกัลยาณมิตร อารมณ์แบบใจเขาอ่ะ มันยังไม่ได้พร้อมจะมีใครนะ ถ้าหากเขาเป็นคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่าคุยอยู่ด้วยแล้วก็บอกได้เลยว่าคนคนนี้ มีแค่เพื่อนเท่านั้นนะคะ สถานะความสัมพันธ์เนี่ย ไม่มีใครเกินเลยกว่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมีคู่แบบผูกมัดชัดเจน อารมณ์แบบยังแฮปปี้กับความโสด ยังแฮปปี้กับสถานะที่จะคุยกับใครก็ได้ จะเลือกใครก็ได้ประมาณนั้นนะ เขาค่อนข้างสนใจแต่ความสุขค่ะ ไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรมาเป็นทุกข์อะไรมากมายนัก แล้วก็ในใจเขาลึกๆอ่ะ เป็นคนที่มีความแบบ เข้มแข็งมากเลยนะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่เลือกใครเลย จะไม่เอาใครทั้งนั้น มี passion กับการมีความสุขส่วนตัว มีคนคุย มีคนสนใจ มีคนชอบ แค่นั้นจริงๆค่ะที่เขาอยากจะได้ เขาไม่ได้ต้องการแฟนหรือว่าต้องการคนรักที่มาผูกมัดชีวิตของเขาไว้จากพันธนาการที่มันไร้อิสระเขาต้องการความสุข ความสนุก ต้องการสังคม connection ต้องการใช้ชีวิตโสดหรือว่าอิสระให้เต็มที่นะ หรือถึงแม้เขาจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่เขาก็จะไม่ยอมให้คุณหรือใครก็ตามอะค่ะมาผูกมัดเขาแบบว่าห้ามคุยกับคนนู้นห้ามคุยกับคนนี้ เขาอาจจะพร้อมเทคนที่แบบทำให้เขารู้สึกชีวิตขาดอิสระได้ทันทีเลยอะ อารมณ์แบบชีวิตเขาอะมีแค่แบบความสุขส่วนตน ความสบายใจ ความหลั่นล้า อยากจะคุยกับใครก็ได้ ช่วงนี้ยังไม่ได้มองใครจริงจังสักคนเลยนะคะ แค่เก็บเอาไว้เหมือนเป็น อาจจะเป็นตัวเลือก อาจจะเป็นคนคุย อาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะรู้สึกดีด้วย แต่ว่าใจเขาลึกๆอ่ะ เขาไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ไม่อยากจะผูกมัดกับใคร ทั้งหมดทุกคนเป็นแค่เพื่อนจริงๆค่ะ อาจจะรวมถึงตัวคุณเองด้วยก็ได้นะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้บอกใคร แล้วก็เก็บไว้เป็นความลับลึกๆในใจว่าเขายังไม่ได้อยากจะเลือกใครหรอกนะ ในใจของเขามีแค่ความสุข ความหลั่นล้า ความสบายใจ อยากใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่ อยากจะ อารมณ์แบบไงอะ เพย์บอยเหรอคะ เพย์เกิร์ลเหรอคะ เหมือนแบบว่าอยากจะบริหารเสน่ห์ให้มันเหมือนกับว่ามีแต่เรื่องราวที่มีความสุขมีความ happy ในตัวเองนะคะ ไม่ชอบเอาเรื่องเครียดหรือว่าเรื่องที่มันจุกจิกกวนใจเข้ามานัก คนคนนี้อาจจะมีความเจ้าชู้อยู่ในตัว แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นเจ้าชู้ที่แบบไม่ได้ให้ความหวังแบบ เหมือนอะไรมากมายอะ เหมือนเขาเองก็ยินดีที่จะพูดออกมาตรงๆว่าก็อยากจะศึกษาดูใจกันไปก่อนเท่านั้นเองนะ แล้วเขาก็แบบไม่ได้ให้ความหวังเหมือนกับว่าอยากจะไปเจ้าชู้ถึงขั้นที่จะไปพรากลูกพรากเมียหรือว่า <laughs> ไปทำผิดศีลธรรมอะไรขนาดนั้น เพียงแค่เขาชัดเจนว่าเขาไม่พร้อมจะมีใคร แล้วเขาก็อยากที่จะมีแค่เพื่อน แล้วก็มีความสุขกับชีวิตในตอนนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะยังไม่เจอกับใครที่เขาคลิกจริงๆ หรืออีกส่วนหนึ่งอ่ะเขายังอาจจะมีความเสียดาย ความโสด หรือว่ายังไม่อยากที่จะเริ่มต้นความ เป็นครอบครัวหรืออะไรพวกนี้นักหนาค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เขายังไม่เปิดใจอะนะ บางคนอาจจะเคยมีคู่แล้วมันไม่ work เคยแต่งงานแล้วมันไม่ work อาจจะเป็นม่ายมาก่อน หรือว่าอาจจะเคยแบบเลิกลาความรักครั้งเก่ามาแล้วมันรู้สึกไม่ work จริงๆอะ เขาก็เลยต้องการแบบพักใจด้วยการแบบหาเพื่อนคุยไปก่อนดีกว่าอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือความลับที่เขาไม่อยากจะบอกคุณนะ แล้วก็ยังไงก็อย่าอินมากจนเกินไป มันอาจจะเป็นดวงแบบพลังงานกลุ่ม อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียว แต่ว่าถ้าหากคุณรู้สึกคลิกกับมันก็อาจจะเอาไปตัดสินใจได้นะคะ ว่าในอนาคตจะเอายังไงกับคนคนนี้ต่อไปดี ถ้าคุณพอใจที่จะเป็นเพื่อนก็คุยได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้ารู้สึกว่าใจของคุณนั้นมันถลำมากไปกว่านั้นแล้ว แล้วดูทีท่าว่าเขานั้นอาจจะยังไม่ได้คิดเกินเลยกับคุณมากขนาดนั้น ก็อาจจะต้องกลับไปตัดสินใจกันสักนิดนึงนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กำลังใจ การพูดคุย การคอมเมนต์ หรือการกดแชร์คลิปนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ ความลับที่เขาไม่บอกคุณนะคะ มันจะมีเรื่องราวอะไรกันนะที่เขาเก็บไว้เป็นความลับลึกๆ แล้วไม่ยอมบอกคุณว่ามันคืออะไร เราจะแอบมาส่องกันดูนะคะว่าเขาว่าแอบเก็บเงียบเรื่องอะไรเอาไว้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเจ็บปวดรวดร้าวในใจมาก่อนนะคะ อาจจะมีความหลังฝังใจลึกๆ อาจจะเคยจบความสัมพันธ์ เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีมือที่3 การถูกเก็บไว้เป็นแค่เพื่อน หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้เขานั้นยังคงทุกข์ใจ ยังคงเสียใจ ยังคงคิดถึงทีไรก็มีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าว ความเศร้าใจ บางคนอาจจะเบื่อหน่ายความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้นะ แล้วเขาเองก็ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นแผลที่ บาดลึกอยู่ในจิตใจ ยังไม่สามารถที่จะเย็บมันให้มันหายไปจากใจของเขาได้นะคะ เขายังคงอยู่ในช่วงของการบำบัดรักษาตัวของเขาเอง ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมสำหรับการจะกลับไปเจ็บอีก เขายังรู้สึกเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนั้นยืนอยู่ท่ามกลางดาบที่ลายล้อมไปหมดเหมือนไพ่8ดาบนะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่บาดแผล ไม่ว่าจะยื่นมือไปทางไหนก็จะโดนแบบบาดมือหรือว่าทำให้เกิดบาดแผลได้ง่ายๆนะคะ เขาอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนถูกเก็บไว้เป็นเพื่อน เก็บไว้เป็นตัวเลือกนะคะ เป็นคนที่ถูกอะไรอะถึงจะมีความสัมพันธ์อยู่แต่ไม่ได้เปิดเผยอะไรพวกนี้นะ อารมณ์แบบรักลับๆ อารมณ์แบบมีคนคุยเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะถูกแบบทำให้เสียใจนะคะ ทำให้รู้สึกเหมือนถูกเป็นช้อยในความสัมพันธ์ รู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลยอะ รู้สึกเหมือนแบบ เขาอยากจะพักอะนะในช่วงเวลาเนี้ย ไพ่สี่ดาบมันขึ้นต่อจาก10ดาบเลยอะเนาะ อารมณ์แบบเหมือนกับว่ามันเจ็บมาหนักมากอะ มันเหนื่อยใจมาก เขาอยากจะพักก่อน อยากจะเยียวยารักษาจิตใจก่อนนะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะทำอะไรกับใจของเขาเองในตอนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีความรู้สึกถึง ความหวังลึกๆอยู่ในใจ เขาอาจจะมีใครสักคนนะที่เหมือนกับเป็นราชินี เหมือนกับเป็น Empress นะคะ ที่อยู่ในใจของเขา เขายังรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เขานั้นยังเป็นเหมือนพระอาทิตย์ในความมืดมิดในใจของเขาอะค่ะ เหมือนแบบมันก็ไม่ได้แบบดำดิ่งไปขนาดนั้นนะ อารมณ์เหมือนแบบอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในใจเขาแล้วเขารู้สึกว่ามันยังมีความแบบปรารถนาในสิ่งนั้น ยังรู้สึกว่ายังมีใครบางคนที่สามารถจะปลอบประโลมเยียวยาจิตใจของเขาได้ ซึ่งอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะคะ ซึ่งในนี้มันก็เป็นการอ่านสิ่งที่เขาเป็นความลับเนาะ ก็อาจจะหมายถึงคุณนั่นแหละ แต่ว่าในอารมณ์ของเขาอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาอ่ะอยู่ในแสงไฟที่มันมืดมิดมากๆอ่ะ แล้วก็มีผู้หญิงหรือว่าคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจของเขา เข้ามาทำให้เขารู้สึกถึงว่ามันมีแสงสว่างอยู่ในชีวิตนะ มันมีสิ่งที่ดีงามที่เขาอ่ะอาจจะได้รับในอนาคตได้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องทุกอย่างที่เลวร้ายสำหรับชีวิตเขาทั้งหมด คุณเป็นเหมือนกับแสงอาทิตย์ในยามเช้าที่มาปัดเป่าไล่ความมืดมิดในค่ำคืนของดวงดาวออกไปนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยเขาอาจจะไม่พร้อมกับการมีใคร อาจจะไม่พร้อมกับสถานะที่ชัดเจนหรืออะไร มันเหมือนเขาว่าอยากจะพักผ่อน อยากจะรักษาแผลใจเก่าๆ ซึ่งมันบาดลึกแล้วก็ฝังอยู่ในใจเขามานาน เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยได้รับความรักที่ดีเลยก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวเดิมๆที่เกิดกับเขาซ้ำๆ ความผิดหวังเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกเทแล้วเทอีก ถูกทำเหมือนเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมาย ถูกเก็บไว้เป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็เหนื่อยกับมัน เขาเบื่อกับมัน แล้วเขาก็กลัวว่า อาจจะเป็นอย่างนั้นอีกสำหรับคุณนะคะ เพราะงั้นถ้าจะถามว่าเขาอะรู้สึกยังไงแล้วเขาเก็บความลับอะไรไว้อะเขาเก็บความเจ็บปวดนะ เก็บความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกทุกข์เศร้า ความรู้สึกที่เหมือนกับมีดาบแทงข้างหลังอยู่เต็มไปหมดของเขาอะเอาไว้ลึกๆอะเขาไม่ได้บอกคุณ ถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ เป็นเหมือน The Sun เป็นเหมือน Empress เหมือนกับราชินีที่อยู่ในใจของเขา แต่ความเจ็บปวดของเขามันไม่ได้ สามารถรักษาเยียวยาได้โดยง่าย มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะสำหรับคนคนนี้ อาจจะต้องพิสูจน์อะไรหลายอย่าง อาจจะต้องทำให้เขานั้นมีกำลังใจ มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าหากคุณไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะ คิดว่ากองเนี้ยไม่ควรจะไปทำร้ายจิตใจเขานะ เพราะว่าเขาเจ็บมาเยอะมากๆ แล้วเขาก็เห็นคุณเป็นเหมือนแสงสว่างเพียงแสงเดียว ถ้าหากคุณ หายไปหรือว่าเหมือนกับคนเก่าๆที่เคยทำร้ายเขาอีกอะ เขาอาจจะรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตไปเลยอะค่ะ เพราะงั้นช่วงเนี้ยเขาเลยยังอยากที่จะรักษาแผลเก่าของเขาให้มันหายก่อน เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งกังวลกับคุณว่าคุณจะเป็นเหมือนเดิมไหม คุณจะเป็นเหมือนคนเก่าหรือเปล่า แล้วคุณจะทิ้งเขาไปหรือเปล่า ถ้าหากแสงอาทิตย์มันหมดไปแล้ว เขาจะอยู่กับความมืดมิดในใจของเขาได้หรือเปล่า ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดราม่ามากๆเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าเขาแบบเจ็บช้ำมามากจริงๆนะไพ่มันขึ้นมาแบบ มันโหดมากเลยอะความรู้สึกของคนคนนี้ที่เจอมา แล้วก็ยังไงก็ตามอะค่ะมันก็อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมดนะเพราะมันเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะก็หวังว่าอะไรที่มันเป็นทริคสำหรับการ guideline ได้บ้างไม่มากก็น้อยก็จะเป็นประโยชน์กับคุณได้บ้างนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์รวมทั้งคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็การส่งมอบหัวข้อนะคะที่อยากจะให้แม่หมออ่านเพื่อเป็น pick a card ให้กับเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆในช่อง YouTube ของเรานะคะแล้วก็ใครที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 ในหัวข้อความลับที่เขาไม่บอกคุณนะคะเราจะมาดูกันว่าเขานั้นแอบเก็บซ่อนความลับอะไรในใจลึกๆแล้วไม่ยอมเปิดเผยออกมาให้คุณได้รับรู้นะจ๊ะสำหรับคนคนนี้นะคะมีความรู้สึกว่าเขานั้นค่อนข้างจะมีความแบบ เหมือนจะสองบุคลิกไหมนะอารมณ์เหมือนกับเป็นคนที่มีความหลั่นล้า happy ดูเป็นคนรักอิสระเสรีมีความแบบเป็น The World นะคะอารมณ์แบบเป็นที่รู้จักของผู้คนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณทางวัฒนธรรมศาสนาเชื้อชาตินะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสดใส friendly เฮฮา เป็นที่รู้จักของผู้คนนะคะไปไหนก็คุยกับคนได้ไปทั่วนะคะอารมณ์แบบ make friend ได้ง่ายมากเลยจ้าแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความคิดความอ่านนะคะค่อนข้างเป็นคนหัวแข็งดื้อแบบดื้อเงียบอาจจะไม่ค่อยตรงไปตรงมาไม่ค่อยพูดอะไรที่มันสื่อสารถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเขาออกมา 100% นักนะคะ ซึ่งในใจเขาเนี่ยมองว่ามันอาจจะมีความรู้สึก ชอบหรือว่าสนใจอยู่ลึกๆนะอาจจะเป็นความสนใจที่เหมือนกับว่าเขาเองอ่ะก็อยากจะคุยกับคุณอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยแต่ในใจลึกๆเขาอ่ะก็ยังไม่อยากจะมีใครอารมณ์เหมือนแบบเก็บไว้คุยกันไปก่อนเพราะเขาก็ยังไม่ชัดเจนว่าคุณน่ะ จะใช่อย่างที่เขาคิดหรือเปล่าจะเป็นเหมือนราชินีเหรียญไหมหรือจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะคะเขาไม่ค่อยแน่ใจนะแล้วเขารู้สึกว่ามันมีอุปสรรคเหลือเกินนะไอ้เวลาที่จะต้องคุยกับคุณแต่ละครั้งเนี่ยมันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดให้เขาต้องคิดมากต้องคิดเยอะต้องจัดการกับอุปสรรคปัญหานะคะบางทีอาจจะด้วยความรักอิสระของเขาหรืออาจจะด้วยความที่มันไม่ค่อยสบโอกาสสำหรับการคุยกับคุณสักเท่าไหร่อะค่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันอาจจะต้องคุยกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าอาจจะต้องเดินทางมาหากันซึ่งมันก็มีระยะเวลาหรือว่าระยะทางเนี่ยเป็นอุปสรรคปัญหาอยู่ก็ได้นะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า มันจะไปรอดไหมนะมันจะโอเคไหมนะมันจะได้ไหมเนี่ย เขาก็เลยทำได้แค่แบบยังคงมองๆยังคงส่องๆอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้สื่อสารให้ชัดเจนว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะ เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะแก้ไขกับอุปสรรคปัญหาที่เจอ หรือว่าจะผ่านพ้นเรื่องราวที่มันเป็นระยะห่างเป็นอุปสรรคกับชีวิตของเขากับคุณได้ไหมนะคะ เพราะงั้นตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันแน่นอนนะ แต่ว่าในใจลึกๆอาจจะมีความรู้สึกถูกใจถูกชะตาอยากจะคุยอยากจะสื่อสารนะคะ แต่ก็เป็นในกรณีแบบส่องๆมองๆไปก่อนนะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันแน่ บางทีอาจจะแค่คุยเหมือนแบบเป็นเพื่อนไปก่อน สถานะความสัมพันธ์ไม่ได้อัปเกรดหรือว่าไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะคะ รวมทั้งใจของเขาลึกๆอ่ะก็ยังรักอิสระอยู่นะจ๊ะ แล้วเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะลงกับคุณนะ หมายถึงลงเอยอะค่ะ มันเป็นเรื่องยากที่จะลงเอยกัน มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนทั้งอุปสรรคในความคิดของเขาด้วยแหละว่าเขายังรักอิสระ ยังไม่พร้อมจะมีใคร ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะเงียบๆ อยากจะใช้ชีวิตแบบ สบายๆนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นอุปสรรคของตัวคุณที่อยู่ห่างกัน หรือว่า ภาษาที่มันแตกต่างกัน ศาสนาที่มันแตกต่างกันด้วยอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาอะรู้สึกว่าเอ้ยอุปสรรคมันเยอะจังเลย เอายังไงดีเนี่ย เขายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ แต่ว่าในใจก็มีถูกใจอยู่ลึกๆ อยากจะคุย อยากจะพูดกับคุณนะคะ เพราะงั้นนี่ก็เป็นความลับลับๆที่เขาเก็บไว้ลึกๆไม่ยอมบอก บางทีเขาอาจจะส่องๆคุณหรือว่าเข้ามาคุยกับคุณทางโซเชียลบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางมาเจอกันบ้างเป็นบางครั้ง แต่ทั้งหมดนั่นก็ยังไม่ได้ระบุว่าเขาจะเอายังไงกันแน่นะ เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าอุปสรรคในเรื่องของความคิดกับระยะทาง กับความแตกต่างเนี่ย มันยังเยอะอยู่สำหรับเขา บางทีเขาอาจจะเลือกที่จะ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ เพราะว่าใจเขายัง 50-50 อยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออยากคุยอยากจะพูดอยากจะศึกษาดูใจกันไปก่อนเท่านั้นเองค่ะ ก็ยังไงก็ตามมันอาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านพลังงานกลุ่ม ก็หวังว่าจะได้ทริคอะไรเพื่อที่จะเอาไปไข้ควรขบคิดหรือว่าตัดสินใจนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์รวมทั้งคอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะ ใครที่มีหัวข้อก็สามารถจะส่งซิกบอกกันมาได้นะคะ ว่าอยากจะให้อ่านไพ่ในเรื่องไหนบ้าง แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ